หนูกลัวเวลาพี่กินไวน์อ่ะ
<laughs> ไม่กิน พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำอะไร
งั้นไม่ต้องงั้นไม่ต้องกิน
เอองงเหมือนกันว่าสรุปแล้วเตียงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่ เนี่ย
หนูเรียกว่าเตียงเดี่ยวเพราะมันเป็น เตียงเดียว
เดี่ยวก็ต้องนอนเดี่ยวไง
เตียงคู่คู่คือสองก็ต้องสองอันไง
เตียงคู่คือนอนคู่กัน ช่างมันเถอะ ปล่อยเป็นเรื่องของเตียงไป แพ้เครื่องสำอาง แต่แห้งแล้ว รอรอยหายเฉย เซ็กซี่ว่ะ วันนี้ยังไม่มีเลขค่ะ ยังไม่รู้ มันออกวันที่หนึ่งนี่ เดี๋ยวประมาณสักวันที่สามสิบจะให้ พรุ่งนี้อะ จะไปแล้วนะ เพราะว่าหิวข้าวเดี๋ยวไปตามพี่หมีพี่เต๋าแหละ แล้วก็จะกลับมานอน เดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่ อันนี้ไลฟ์ให้ดูแบบ บรรยากาศการพักผ่อนเฉยๆ เพิ่งถึงได้ไม่นานนี่แหละ